สวัสดีค่ะ เช้าที่สดใส พามาดูวิวข้างหน้าค่ะ ตอน 6 โมงเช้า เสียงนกร้องด้วย ก็จะเป็นบรรยากาศด้านล่างนะคะ ก็จะมีต้นมัง เอ๊ะ เห็นนก เห็นนก นกนะ อันนี้คือจะเป็นต้นมังคุดนะคะ เราจะมีมังคุดอยู่หน้าบ้านด้วย มีลูกที่แบบใกล้สุกแล้วค่ะ นะคะ ก็มันก็จะมีร่วงบ้างค่ะ ต้นเล็กๆ ก็ไม่เล็กนะคะ ก็น่าจะหลายปี ก็ได้กินผลผลิตแล้ว เดี๋ยวต้องชิมดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะอร่อยไหม แต่ธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ก็จะเป็น นี่เราก็จะมีน้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะไปดูน้ำตกเนาะ นี่จะเป็นต้น ลานนะคะมีต้นไม้ใหญ่ ก็จะมีนกเยอะนะคะ จะได้ยินเสียงนก นี่จะเป็นกล้วยไม้เนาะ กล้วยไม้ พอดีอาทิตย์ ดอกมันร่วงไปแล้ว นี่ก็จะเป็นผลงานของเรา <laughs> ยังไม่ได้ เผาเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนน้ำตกนะคะ นี่จะเป็นด้านหลัง มีดอกด้วย ชอบดอกอันนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบดอกอันนี้ ชอบมาก นี่ก็จะเป็นโซนน้ำตกของเรา นี่ค่ะ มีน้ำตกเบาๆนะคะ ข้างล่างจะยังไม่มีน้ำ เพราะว่าเราปล่อยน้ำทิ้งเนาะ จะทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ เอ๊ะ อันนี้ปกติตรงนี้ต้องไหลเนาะ แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรกัน ต้องหาอะไรมา นี่ค่ะ อาทิตย์นี้แรงมาก น้ำแรง นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเลยค่ะ ฟังเสียงน้ำตกตอนเช้าค่ะ ดีมาก บรรยากาศดีดี น้ำก็จะเย็นนะคะ เย็นมาก เย็นค่ะ ฝนตกลมแรงก็จะมีใบไม้ปลิวนะคะ จะเป็นโซนข้างนอกเนาะ อันนี้จะเป็นโซนสนามค่ะ นี่ ดอกหญ้ามันเริ่มแบบ แก่แล้วเนาะ แต่ว่าดีที่หญ้ามันไม่ได้สูงนะคะ ต้นหญ้าไม่ได้สูง มันสูงแค่ดอกมันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ค่ะ ของอาใหญ่นะคะ ขอบคุณสถานที่ ขอบคุณบรรยากาศสวยๆ นะคะ ที่ให้บันทึกภาพในเช้าของวันนี้ อากาศก็ดีนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนาะ ก็จะครึ้มๆ หน่อย เดี๋ยวก็สายๆ ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นอย่างไร ดูดอกหญ้าสนามทุกคน คือแบบ แก่แล้วอะ เริ่มเหมือนดอกมันเริ่มแก่แล้วเนาะ ถ้าดอกมันร่วงเลยมันก็แบบ มันก็ขึ้นมาอีกนะทุกคน หรือเราควรตัดตั้งแต่ตอนที่แบบมันแบบเล็กๆ ขึ้นมาแล้วก็ตัดเลยเปล่า <laughs> บรรยากาศดีค่ะ ต้นกะเพราด้วยนะ ต้นไม้ใหญ่ ต้นอะไรนะ ต้นหูกระจงใช่ไหม มา ค่ะ นี่คือสไตล์บ้านสวนนะคะ บ้านสวนอาใหญ่ นี่ก็ทำบางส่วนนะคะ แล้วแบบเอาต้นไม้อะไรที่รกๆ ออกเนาะ ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ 100% เราก็ค่อยทำนะคะ ทุกวันหยุด วันหยุดเราก็จะทำค่ะ โอเค ฟังเสียงน้ำไหลดีมาก ดู มุมนี้เป็นมุมโปรดของทุกๆ คนนะคะ คุณอาบอกว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดของทุกคนนะครับ ในตัว ส่วนตัวก็ชอบนะคะ ชอบ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ล่วงหน้านะคะ คำติชม ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 2 ของบ้านสวนอาใหญ่นะคะ เจอกัน EP หน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ